أميمة يا قومي هي دار أميمة.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็เข้าสู่เบรกที่2นะครับในรายการอัซซิรอฏอัลมุสตะกีมนะครับ <coughs> เป็นรายการที่จะตอบคำถามทุกคำถาม ไปท่านได้กระจ่างและเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องชัดเจนตามตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานและจากหะดีษนะครับ เรามีคำถามมาเรื่อยๆนะครับใครอยากจะโทรสดก็โทรได้ที่ 027354935 ผมก็จะขออนุญาต ถามคำถามนะครับที่เขาส่งมาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อันนี้จาก SMS นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ
สลามอะลัยกุม
ชีอะห์ในเมืองไทยเป็นชีอะห์ประเภทไหนและสามารถคบค้าสมาคมกับเขาได้ไหมครับ
ชีอะห์ในประเทศไทยเนี่ย เกือบส่วนมากนะครับเกือบ 100% เนี่ยเป็นชีอะห์อิสนาอัชรียะห์ ก็คือชีอะห์12อิหม่ามหรือชีอะห์ญะฟารียะห์อันเดียวกันนะ เป็นชีอะห์ที่มีความเชื่อใน12อิหม่าม11อิหม่ามที่ปรากฏตัวแล้วอิหม่ามที่12นี่ หายตัวเมื่อ 1,200 ปีแล้ว แล้วเขาหวังว่าจะ มาอีกในก่อนวันสิ้นโลก ความเชื่อของอิสนาอัชรียะห์นี่ว่าอิหม่ามที่จะมาเนี่ย ก็จะมาฆ่ามุสลิม คือทุกคนที่
ไม่ใช่ชีอะห์
ไม่ใช่ชีอะห์เพราะเขารู้ว่าพวกนี้เนี่ยที่ไม่ใช่ชีอะห์นี่ก็เป็นคนที่เป็นสาเหตุที่เข็นฆ่า อาลีอิบนุอบีฏอลิบแล้วก็เข็นฆ่าอัลฮุซัยน์รฎิยัลลอฮุอันฮุมา แล้วในตำราของพวกนี้ก็จะมีการพูดถึงการเอาชะรีอะห์หรือเอากฎหมายของยิวเนี่ยมาใช้แทนกฎหมายอิสลาม แล้วอิหม่ามที่จะฟื้นฟูตัวนี่ก็จะมาสังหาร <coughs> จะฟื้นฟูชีวิตท่านหญิงไอชะครั้งหนึ่งแล้วก็ลงโทษการทำซินาเพราะชีอะห์ <coughs> พวกนี้ส่วนมากเชื่อว่า ท่านหญิงไอชะได้ทำซินาและเชื่อว่ากุรอานปัจจุบันนี้เนี่ยไม่สมบูรณ์และเชื่อว่าซอฮาบะห์ส่วนมากนี่ตกมุรตัดคนที่มีความเชื่อแบบนี้นี่ไม่ใช่มุสลิมแต่ ไม่ใช่ชีอะห์ที่อิสนาอัชรีทั้งหมดที่เชื่อแบบนี้ ถ้ามีชีอะห์อิสนาอัชรีที่ปฏิเสธเรื่องนี้ เราก็ต้องตรวจสอบใครที่เชื่อแบบนี้เนี่ย เชื่อบางทีเนี่ยเขาเป็นนักเผยแพร่ชีอะห์เนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปตรวจสอบ เช่นอุลามะที่พวกสารบัญดำมาสารบัญขาวอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ต้องตรวจสอบในพวกนี้นี่ไม่ใช่มุสลิมนะครับเพราะเขาเชื่อสิ่งเหล่านี้ เชื่อว่าท่านหญิงซอฮาบะห์ตกมุรตัดเชื่อว่าไอชะห์ทำซินาอะไรอะไรแล้วต้องนี้ไม่ใช่มุสลิมแต่บางคนเนี่ยอาวามคนทั่วไปเนี่ยคนสามัญชนไม่รู้อิโนอินี อันนี้ก็ต้องตรวจสอบนิดหนึ่งเขาเชื่อแบบนั้นหรือเปล่าถ้าเชื่อแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่มุสลิมพาสมาคมไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่เชื่อแบบนั้นน่ะก็สามารถพูดคุยกันได้แต่ต้องเตือนเขาให้ออกจาก เรื่องชีอะห์ของเขา
ครับ
ยกเว้น คนที่มีความเชื่อเลอะเทอะแบบนี้ แต่เป็นเครือญาติใกล้ตัวเช่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องคนเหล่านี้เราตัดไม่ได้
ครับ
เราต้อง คบหาตลอดแล้วก็ด่าว่าตลอดให้เขาออกจากลัทธิอุบาท หรือศาสนาอุบาทเหล่านี้ที่มันเป็นศาสนาบิดเบือน ครับ
นะครับโอเคครับ จากกรุงเทพครับ ลูกสาวเรียน
มีสายรับมีสาย
อ๋อมีสายเชิญก่อนนะครับมีสายเชิญก่อนครับ สลามอะลัยกุมครับ
กุ้ม
อะลัยกุมุสสลาม
ครับจากไหนครับ
ครับจากไหนครับ
จากปัตตานีครับผม
เชิญครับ
ครับเชิญครับ
ครับ จะถามว่า ถ้าจะผ่อนบ้านกับธนาคารอิสลาม เป็นที่อนุมัติหรือไม่ฮาลาลชัดเจนหรือไม่ครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งผมไปถามกับธนาคารอื่นด้วยนะครับ
อืม
บางคนบอกว่าถ้าผ่อนกับธนาคารอื่นถ้าเกิดเราจ่ายเป๊ะๆทุกเดือนทุกเดือนดอกเบี้ยก็ไม่งอกเขาบอกว่าก็สามารถทำได้ทีนี้ผมก็เทียบราคาแล้วสมมติผ่อนบ้าน2
อืม อืม
ล้านเนี่ย ธนาคารอิสลามถ้าผ่อน20 ปีนี่ต้องจ่ายประมาณ4 ล้านประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้า20 ปีทีนี้ธนาคารอื่นที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ย ประมาณ3 ล้านถ้าระยะเวลา20 ปีซึ่งมันต่างกันล้านหนึ่ง
อืม
แล้ว มีบางคนบอกว่าเป็นผู้รู้เขาบอกว่าถ้าเราจ่ายเป๊ะๆทุกเดือนนี่ถึงแม้ว่าไม่ใช่ธนาคารอิสลามดอกเบี้ยก็จะไม่งอกเขาบอก ก็
อืม
ไม่รู้ว่าไหนถูกครับผมครับแค่นี้ครับผม
ก็ขอความชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้ครับจากไหนปัตตานีแถวไหนอะครับ
จากปัตตานีอำเภอเมืองครับ
โอเคครับละหมาดมัสยิดปากีสถานเปล่า
ใช่ครับผม
โอเคครับผม
ครับ
ครับผมเดี๋ยวตอบให้ทางทีวีแล้วกันนะครับ
ครับครับจะกันล็อกไปก่อน
ครับสลามอะลัยกุมครับ
ดันมาถามอดีต ที่ปรึกษาชะรีอะห์ ธนาคารอิสลาม รูปแบบการให้สินเชื่อของธนาคารอิสลามนะ เขาใช้หลักการไบอุลอีนะซึ่งมันเป็นการจ่ายดอกเบี้ยทางอ้อม กล่าวคือมันเหมือนการให้กู้ของธนาคารอื่นๆนั่นแหละ
ครับ
ในทัศนะของผมเนี่ยรูปแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
และผมที่เข้าธนาคารอิสลามนี่เพื่อจะได้เปลี่ยนเรื่องนี้ แล้วก็เข้าแล้วนี่ผมได้วางโครงการปรับปรุงธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยได้มีมติของบอร์ดชะรีอะห์ที่จะทำเนี่ยที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเรื่องมาตรฐานทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วก็เป็นที่อนุมัติแล้วก็ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมที่ทำแต่ผมได้เห็นว่าเรื่องมันอยู่นานแล้วก็ไม่ได้คืบหน้าก็เลยลาออกด้วยเหตุผลอื่นๆด้วยนะครับแต่นี้ได้ยินแล้วว่าเขาฟื้นฟู ชุดกรรมการนี้ แต่ผมเนี่ยมองว่ายังไม่ค่อยจริงจัง ผมก็ยังให้โอกาสนะครับอีก3 เดือนเพื่อจะได้ประกาศผลการปรับปรุงโครงสร้างมาตรฐานอิสลามของธนาคารอิสลามประเทศไทย ถ้าไม่มีความคืบหน้าเนี่ยผมจะเชื่อมั่นเลยนะครับว่าธนาคารอิสลามเนี่ยไม่จริงใจกับมาตรฐานชะรีอะห์เลย นะครับและผมขอเรียกร้องให้คณะที่ปรึกษาชะรีอะห์นะครับถ้าผ่านไปแล้วในเวลานี้แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยผมบอกว่าให้ลาออกดีกว่าเพราะบาปนี่เรารับเต็มๆเลยเป็นการรับรองการันตีสิ่งที่รู้เรารู้ว่ามันบาปชัดๆนะครับ
อืม อืม
แล้วไม่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง รู้กันนะว่ามีแล้วโครงการแล้วมีทีมจัดการแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะอย่าไปรับรองสิ่งที่มันเป็นบาปเลยนะครับ เอามาถึงเรื่องเทียบแล้วในระหว่างธนาคารอิสลามกับธนาคารอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกัน
ธนาคารอื่นถูกกว่าบอก
ไม่ถูกกว่านะครับ ไบโอลีนานี่ผิด แต่ก่อนนู้นนะผมบอกว่าไบโอลีนาเนี่ยกับการกู้ดอกเบี้ยชัดเจนนะไบโอลีนานี่มันเบากว่า เพราะฉะนั้นผมบอกว่า กู้ธนาคารอิสลามหรือไม่ธนาคารอิสลามนี่นะครับได้แต่กำลังตอบอยู่เดี๋ยวเพิ่งจะธนาคารอิสลามหรือไม่ธนาคารอิสลามนี่มันบาปทั้งคู่แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องสร้างบ้านก็เช่นเดือดร้อนอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าบ้านคนอื่นไม่มีบ้านตัวเองมีความเสี่ยงในชีวิตในทรัพย์สินอยู่กับบ้านคนอื่นลูกเสี่ยงจะต้องอยู่ในบรรยากาศที่ไม่อันนี้มีความเสี่ยง ควรที่ทำอะไรอ้าวได้ไปกู้ของธนาคารอิสลามไปนั้นมันเบากว่าและมีความจำเป็น
นิดนึงเช็คเขาบอกว่าธนาคารอิสลามน่ะ4 ล้าน
นี่แป๊บหนึ่งกำลังทีนี้เขาบอกว่าธนาคารอื่นเนี่ยมันไม่ใช่ดอกเบี้ย
0%
มัน 0% ผมเคยบอกว่าไม่มีหรอกในโลกนี้เนี่ย องค์กรด้านการเงินอันไหนเนี่ยที่จะขายโดยไม่มี กำไรเขานี่ก็คือดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยนี่มันไม่ได้มัน 0% ใช่ถ้าเราจ่ายเป๊ะๆ แต่ไม่มีใครจะจ่ายเป๊ะๆงวดนี้จะจ่ายกี่ปีอ่ะเป็น10 ปีนะครับเป๊ะๆทุกเดือนเลยอ่ะ ความเป็นไปได้นี่มันน้อยเพราะฉะนั้นส่วนมากเนี่ยเขาจะได้ดอกเบี้ยจากการเบี้ยวลองไปตรวจสอบสัญญากู้เงินของธนาคารเหล่านี้เนี่ยก็จะพบเห็นว่า ม
กรณีเบี้ยว
ี กรณีเบี้ยวมีกรณีลงโทษมีกรณีเขาเรียกอะไรผิดนัดทุกธนาคารเนี่ยมีเรื่องผิดนัด
คือถ้าสัญญาระบุอย่างนี้
ใช่
มีปัญหา
ใช่แล้วก็เป็นสถิติในธนาคารเนี่ยเขาจะได้กำไรจากเรื่องผิดนัด เรื่องผิดนัดนี่มีธนาคารอิสลามก็มีผิดนัด และผมก็ฟัตวาในบอร์ดชะรีอะห์นี่ว่านี่มันผิด และสู้กันมานานแล้วแต่รับอนุโลมจากบอร์ดชะรีอะห์เก่านี้ให้ทำแต่ผิดนัดนี่มันเป็นดอกเบี้ยชัดเจนเลยธนาคารอิสลามก็มีผิดนัดซึ่งมันผิดเหมือนกัน แต่เทียบแล้วเนี่ยระหว่าง <coughs> ธนาคารอิสลามที่เป็นใบอะไรนะดอกเบี้ยไม่ชัด กับธนาคารที่มีดอกเบี้ยชัดผมบอกว่าธนาคารอิสลาม เบากว่า ถ้าหากว่าธนาคารอิสลามเก็บดอกเบี้ยที่ไม่ชัดกับธนาคาร ที่ มีดอกเบี้ย 0% 0% และเรามีความจำเป็นที่จะต้องสร้างบ้านนะ พออนุโลมให้ไปใช้ธนาคารนี้แต่
นี่คือ 0%
ที่ 0% ธนาคารนี้ไม่ใช่อิสลามนะที่เป็น 0% เนี่ย ใช้ได้ถ้ามีความจำเป็นในการที่จะต้องสร้างบ้าน แต่ความตั้งใจของเราเนี่ยต้องแม่น 100% ว่าเราจะไม่จ่ายดอกเบี้ยโดยเด็ดขาดและจะพยายามจ่ายให้ถูก
ให้ครบ
นัด ทุกครบทุกวาระทุกเดือนเลย แบบนี้เนี่ยมันพอจะชั่งแล้วอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นการจ่ายดอกเบี้ยที่ไม่ชัดอันนี้เนี่ยถ้าไปเบี้ยวและจ่ายนะ ถ้าเบี้ยวแล้วจ่ายนะอันนี้เป็นการถูกบังคับให้จ่าย ไม่ได้จ่ายด้วยความสมัครใจ
อืม
มันไม่เหมือนไปกู้แล้วรู้ว่าจะจ่ายกูจะจ่าย
จะเอา
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไปโดยตั้งใจไม่จ่ายแต่พอเบี้ยวโดยบังเอิญแล้วก็ถูกบังคับให้จ่าย
ครับ อืม
อันนี้เป็นการทำสัญญาอากัดสัญญา ซื้อขายที่มันฮารามในทัศนะอุลามะส่วนมากอันนี้เนี่ยอุลามะบางท่านนี่ขัดแย้งกันบางท่านนี่อนุโลมกันเขาบอกว่าบาปนี่มันอยู่ในเงื่อนไขไม่ได้อยู่ในตัวสัญญาเพราะสัญญานี่มันศูนย์ดอกเบี้ยแต่เงื่อนไขต่างหากที่มันบาป
ครับ อืม
สรุปแล้วว่าสัญญาระหว่างของธนาคารอิสลามที่มี4 ล้านกับ ที่ไม่ใช่อิสลามที่มีเพียง3
3ล้าน
ล้านนะ อย่ามองถึงเรื่องความเสียหายว่าอันนี้จะจ่ายมากกว่าอันนี้มองถึงความเสียว่าอันไหนที่มันจะบาปมากกว่าในทัศนะของผมนี่นะแบบนี้เนี่ยของธนาคารอื่นที่ไม่ใช่อิสลามแบบนี้นะที่ศูนย์ดอกเบี้ยนะอันนี้เนี่ยมันจะบาปน้อยกว่าของธนาคารอิสลามครับ
โอ้โห น่าเสียใจมากนะครับอ่ะ
พักเด็ก
เดี๋ยวมีสายเข้าก่อนมีสายเข้าเชิญนะครับสายเข้าเชิญครับ
สายเข้าก่อน
สามไมกุ้งครับ
สลามรอตุลลอฮ์บะเราะกาตุ
สลามครับ
จากไหนครับจากไหนครับ
ฮ์ครับ นะจากปัตตานีครับมัสยิดฟุรกอนครับปัตตานี
จากปัตตานี คร
ครัับผมเชิญครับ
บ
ครับผมก็ก่อนอื่นขอสลามถึงเช็คนะครับแล้วก็คุณโตนะครับ
ครับ
ครับอุสลามครับ
ครับจิซากัลลอฮุค็อยรวะอะลัยกุมุสสลาม
ครับผมสังคมทีนี้ผมจะถามอยู่สองคำถามครับเชคก็คือประเด็นแรกเรื่องของการทำฮากิกอฮ์ครับ ว่าการทำฮากิกอฮ์เนี่ยจำเป็นที่บิดาของทารกของเด็กเนี่ยจะต้องเป็นผู้เชือด เองหรือเปล่าหรือว่าเราสามารถมอบหมายให้คนอื่นเชือดได้
ครับครับผม
ครับแล้วประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการทำตะหนีครับ ตะหนีมีดูอาที่เฉพาะเจาะจงไหมครับในการ ทำตะหนีเปิดปากเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
ครับผม
มีหลักฐานอะไรยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ครับผม
ครับผมได้ครับ
ก็ สองคำถามครับผม
ครับ
ได้ครับ
ครับก็ให้คุณโตหายไวๆนะครับชฟาคุลลอฮ์ครับ
อามีนอามีนครับอามีนครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับสลามอะลัยกุมสลาม
สลามอะเราะห์มะตุลลอฮ์ รบกวนขอดุอาให้ผมด้วยนะครับ
กับอาการเดียวกัน แต่อาจจะชินละชินหูละนะครับ
บางคนบอกว่าอย่าหายเลย
เสน่ห์
ผมก็ไม่เชื่อนะเพราะเหนื่อยเหมือนกันนะ
นี่จะผ่ามาแล้วเสียงหล่อขึ้นมาผมก็หวั่นว่าเขาจะ
บางคนบอกว่า
แฟนๆจะว่าไง
ไม่ชอบ
ไม่ได้ลงเดี๋ยวไม่ได้ลงเลย แต่มันเหนื่อยนะต้องบอกไว้ก่อนเป็นอย่างเงี้ยมันต้องใช้แรงเยอะมาก
เหนื่อยนะครับ ต้อง อาติกอนี่นะครับก็คือสัตว์ที่เราเชื่อโดยเฉพาะแพะหรือแกะนี่นะครับถ้ามีลูกหญิงหรือชาย
ครับ
ศาสนาไม่ได้บังคับว่าจะต้องผู้เชื่อนี่ต้องเป็นบิดาของ ผู้กำเนิดผู้เกิดนะครับเพราะหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุกุลามินมุรตะฮะนุนบิอะกีกะติฮิเด็กทุกคนทารกทุกคนที่เกิดมานี่นะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้การสนับสนุนจะให้มีบารักัตให้การชุกรขอบคุณเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับการ เชือดอากีกอห์ไม่ได้บอกว่าใครจะต้องเชือด พ่อจะเชือดแม่จะเชือด พี่น้องคนโตที่เกิดมาก่อนจะเชือดจ้างคนเชือดทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเอกฉันท์เนี่ยนะครับระหว่างบรรดาอุลามะว่าสามารถกระทำได้เพราะไม่มีตัวบทกำกับหรือบังคับว่าจะต้องเป็นใคร
ครับ
สอง ตะฮนีกเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเช็คก่อนไปคำถามผมถามต่อและสำหรับคนโกนหัวเนี่ยต้องเป็นบิดาหรือเปล่า
เช่นเดียวกันก็ไม่มี
ใครก็ได้
ยุฮละกวานเหมือนกันเนี่ยใช้กริยาเขาเรียกว่ามับนีลิลมัจฮูลเป็นกริยาที่ไม่มีประธาน ใครก็ได้ที่จะโกน
แล้วถ้าบิดาประเสริฐกว่าไหม
ไม่ความประเสริฐนี่มันก็ไม่มีหลักฐานเหมือนกัน แต่แน่นอนถ้าบิดามารดาได้ทำอะไรทุกอย่างนะด้วยตัวเองนะก็คงจะมีอารมณ์ในการทำอิบาดะห์นี้มากกว่า
บริสุทธิ์กว่า
แน่นอนเหมือนคนขอดุอาให้ตัวเองไม่เหมือนคนอื่นขอดุอาให้เรา แน่นอนคนเดือดร้อนนี่จะขอมากกว่าคนอื่น
ครับ
ทำอิบาดะห์ให้ลูกเนี่ยจะมีอรรถรสมากกว่าคนอื่นจะทำให้
ครับครับ
เชือดอากีกอนี่แล้วก็กล่าวนี่อากีกอขอบคุณนะที่อัลลอฮ์ให้มาไม่เหมือนจ้างคนอันนี้อากีกอของใครก็ไม่รู้
อืม
ใครก็ไม่รู้เห็นไหมก็น่าจะมีอรรถรส ความประเสริฐมันจะอยู่ตรงนี้แต่มีตัวบทหลักฐานไหม
ไม่มี
ว่าคนนี้ประสบการณ์วันนี้ไม่มี
แล้วก็ตาเนี่ยแปลว่าอะไรก่อนเชฟ
ตะฮนีกเนี่ย <coughs> มาจากฮานัก ฮานักนี่ไปว่าเพดานปาก ข้างบนเนี่ยนะ อันนี้เรียกฮานัก เพดานตั้งแต่ฟันหน้าเนี่ยจนถึงลำคอเนี่ย เพดานข้างบนเนี่ยเขาเรียกฮานัก
ครับ
ตะฮนีกก็คือเอาอะไรเนี่ยไปแตะ เอาอะไรนี่ไปแตะ
ครับ
หรือ ฮานักนี่ก็คือลำคอทั้งหมด
ครับ
ลำคอก็คือช่องอาหารที่มันจะเข้าแต่นี่ก็คือเอาอะไรไปแตะ ลำคอ
ครับ
ไปเข้าช่องอาหาร นั่นก็คือสิ่งที่ท่านนบีได้ทำศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เมื่อซอฮาบะห์เอาลูกเขาเนี่ยมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะฮนีกท่านนบีก็จะเอาอิมพะลัมเคี้ยว โดยโดนน้ำลายของท่านนบีแล้วก็เอาอิมพะลัมที่ถูกเคี้ยวเนี่ยให้เด็กเนี่ยให้ทารกเนี่ยได้แตะลิ้นแตะคอแตะ เพดานคอเนี่ยเพื่อได้ ให้มีความหวานของน้ำลายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ผสมกับหวานความหวานของอิมพะลัมเนี่ยเข้าไปยังลำคอของเด็ก อันนี้เนี่ยอุลามะเขาขัดแย้งกันนะครับว่าทุกคนทำได้เหรอตะฮนิก อุลามะบางท่าน ส่วนมากนะครับบอกว่าใช่คนซอเลห์คนดีในสังคมนี้คนที่ตะฮนิกเหมือนท่านนบี แต่ทัศนะอุลามะบางท่านบอกว่าเรื่องนี้ของนบีอย่างเดียว คนที่มีบารักัตมีความศักดิ์สิทธิ์
มีเพียงนั้น
ในน้ำลายมีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นหะดีษที่เขาเล่าว่าท่านนบีตะฮนีกนี่นะเขาบอกว่าลูกหลานของคนคนนี้เนี่ยที่นบีตะฮนีกให้เขาอะนะ10 คนเนี่ยเป็นฮาฟิซทั้งหมดเลย
ทุกคนที่ได้ตานิก
ทุกคนเลยเนี่ยไม่ทุกคนที่เป็นลูกของคนคนนี้ ดูดิบารักัตของท่านนบีเนี่ยจากน้ำลาย
อ๋อ ครับ
ไปถึงหลานอ่ะ
ครับ
ไปถึงลูกของคน
ลูกของลูกของลูกของลูก
ของคนเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีใครที่จะมีความศักดิ์สิทธิ์มีความจำเริญความสิริมงคล ในตัว น้ำลายที่จะผสม
ครับ
ซึ่งอันนี้คือซุนนะห์
ครับ
ตะฮนีกเนี่ยไม่ใช่เอาน้ำผึ้งมาแตะนิ้วอย่างที่บ้านเราก็เคยทำกัน
อ๋อ
แตะนิ้วที่ น้ำผึ้งแล้วก็ไปแตะลิ้นเด็ก
ครับ
ฮะหรือเอาน้ำหวานหรือเอาน้ำเชื่อมหรือเอาอะไรนี่มาไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ซุนนะห์นบี ซุนนะห์นบีเนี่ยคืออิมพลัมนี่แหละและก็ทางแพทย์นี่เขาพิสูจน์นะครับว่าความหวานควรที่จะเข้าลำคอเด็กในช่วงแรกแรกเกิด แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำลายนี่ไม่ได้ยิ่งถ้าเป็นไปให้ตะฮนีกเนี่ยคนที่สูบบุหรี่เนี่ย
โอ้โห
สูบบุหรี่ข้างแล้วก็มาตะฮนีก
10 รุ่นนี่สูบบุหรี่หมดแล้ว
นี่ยิ่งแย่นะครับทัศนะผมนี่นะครับตะฮนีกเนี่ยสำหรับนบีอย่างเดียวแต่ถ้าท่านยึดในทัศนะนี้ว่าคนซอเลห์ทำได้นี่นะก็ทำได้ตามนี้นะครับตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำมีดุอาจากท่านนบี พูดไหม น่าจะมีนะแต่ในรายงานเนี่ยไม่มี ในรายงานเนี่ยว่าขณะที่ท่านนบีได้ตะฮนีกเขาเนี่ยไม่มีรายงานว่าท่านนบีได้ขอดุอาซึ่งเราสามารถขอดุอาได้ ตามอัธยาศัย ส่วนมากท่านนบีจะขอดุอาให้เด็กนี่นะครับ
ครับ
ในเรื่องศาสนา
ครับ
เช่นที่ท่านนบีขอดุอาให้อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสตอนเด็กๆเนี่ยอัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนวะอัลลิมฮุตตะวีล โอ้อัลลอฮ์ได้โปรด ให้เขาเนี่ยมีความรู้เรื่องศาสนาและมีความสามารถในการอธิบายอัลกุรอาน หรือว่าจะให้ดุอาแก่ทารกแก่เด็กเนี่ยให้เขาบริสุทธิ์ใจให้เขามีความขาวสะอาดในหัวใจให้เขาเป็น คนนี่มีอีหม่านมีตักวามีความคุณงามความดีอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่น่าที่จะขอดุอาขณะตะฮนีกนะครับมีสาย
มีสายนะครับเชิญครับ
ใหม่ เข้ามา
สามายกุ้มครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับจากไหนครับ
เสียงดังนิดนึงนะครับ
จากกรุงเทพค่ะ
ครับ
เชิญครับ
ค่ะจะสอบถามนะคะพอดีได้ไปอ่านนโยบายของพรรคอะค่ะ
เชิญครับ
ก็คือโอเคค่ะแบบดีมากเลยค่ะทุกหัวข้อเลยนะคะ ไม่ทราบว่าพูดเรื่องการเมืองได้ใช่ไหมคะ
คืออย่าเข้าลึกเลยนะครับ
อ๋อไม่ก็คือหมายถึง
กว้างๆดีกว่าครับ
ว่าก็คือ เป็น ไม่ใช่มุสลิมนี่สมัครได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
สมัครได้ใช่ไหมคะ
ได้ถูกต้องได้เลยครับยินดีด้วยครับ
ค่ะแล้วทีนี้จะถามว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่า พรรคของเราเนี่ยค่ะได้เข้าไปร่วมรัฐได้ไปเป็นสสอย่างเงี้ย แล้วเวลาสมมติว่าเขาจะเลือก มีเช่นสมมติว่ามีผู้นำเนี่ย เป็นผู้หญิงเงี้ยค่ะอาจารย์หลักศาสนานี่เขาห้ามมีใช่ไหมคะ
ก็ประกาศชัดเจนว่าทุกสิ่งที่มันจะผิดกับหลักการศาสนานี่เราจะไม่โหวตเห็นด้วยครับ
อ๋อหมายถึงว่าก็คือ
เพราะเราเป็นพรรคอิสระที่สามารถ พูด ที่สามารถพูดอิสระตามนโยบายของเราครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาโหวตก็คือเราก็เป็นเราก็ไม่เลือกแต่สุดท้ายเขาจะเป็นหรือไม่เป็นอันนั้นก็เรื่องของเขา
กว้างๆนะครับเราไม่พูดกว้างๆนะครับ นักการเมืองมุสลิมที่ทำงานศาสนานี่จะต้องเคร่งครัดในเรื่องการเมืองด้วยก็คือทุกสิ่งที่ผิดหลักการศาสนานี่เราก็จะไม่เห็นด้วยโหวตไม่เห็นด้วย
อ๋อค่ะแล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าในกรณีเนี่ยถ้าเราเห็นการทุจริตหรือเห็นการคอร์รัปชันนะคะ
ครับ
แล้วในการแสดงออกของพรรคเนี่ยค่ะ จะแสดงออกลักษณะอย่างไรคะ
เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้พูดถึงทั่วไปนะนักการเมือง
ใช่ใช่ค่ะทั่วไปทั่วไปค่ะทั่วไปอือฮึค่ะ
คนที่เคร่งครัดทั่วไปอะนะ ทั่วไปนี่คนที่เห็นอะไรที่มันผิดหลักการนะหรือผิดกฎหมายนี่เขาก็ต้องพูดต้องกล่าวแต่มันต้องพิสูจน์ก่อนนะว่าทุจริตจริงหรือเปล่า เพราะมีหลายเรื่องในบ้านเรานี่มันทุจริตแต่ที่จริงเนี่ยพิสูจน์เนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้
อ๋อ
คำว่าพิสูจน์เนี่ยคือเราต้องพิพากษาชัดเจนนะมีหลักฐานชัดเจนนะว่าเขาทุจริต
ค่ะ
นะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ งั้นก็คือ คือต่างจากนี้สมัครด้วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อได้ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสลามอะลัย
ครับผม
ครับ
กุมค่ะ
สลามอะลัย
ครับสลาม ครับผมก็ถ้าลึกกว่านี้อาจจะใบแดงนะฮะ
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงใครนะครับเราพูดถึงทั่วไปหลักการทั่วไปซึ่งก็สนับสนุนนะครับมันเป็นกฎหมายของบ้านเมือง
ทั่วไปทั่วไป ครับ
สมัครต่างศาสนิกสมัครพรรคได้ไหมได้อันนี้อยู่ในกฎหมาย
ครับ
ใครเห็นอะไรความชั่วผิดเห็นด้วยไหม <laughs> ไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใครนะพูดถึงหลักการทั่วไปครับ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตเช็คตอบเร็วนิดนึงคำถามเยอะมากนะครับ จากกรุงเทพนะครับลูกสาวเรียนแพทย์ไทย ต้องสัมผัสสมองหมูอย่างนี้ทำได้ไหม
คือสัมผัสสมองส่วนมากเขาจะใส่ถุงมือนะครับไม่น่าจะมีปัญหา
ถุงมือ ไม่มีปัญหา
ครับ อย่า ว่าสมองหมูนะครับเวลาจะผ่าจริงๆเวลาจะทำอะไรจริงๆบางทีก็ต้องสัมผัสอุจจาระปัสสาวะนี่ซึ่งเป็นนะญิส
ครับ
ไม่มีความจำเป็น
ครับ
อะไรที่ศึกษาแล้วก็มีความจำเป็นก็สามารถกระทำได้
ครับ แถวบ้านไม่มีร้านตัดผมมุสลิมะจึงต้องไปตัดผมร้านต่างศาสนิกได้ไหมจากพี่น้องคนหนึ่ง
มุสลิมะ
ใช่ไม่มีร้านตัดผมมุสลิมะ เขาคงเป็นมุสลิมะ
เขาเป็นมุสลิมะนะครับ คือร้านตัดผมที่ไม่ใช่มุสลิมานี่นะครับไม่ใช่ของมุสลิมาเนี่ย ไม่ทราบว่าเขาจะตัดผมในที่สาธารณะ อย่างแน่นอนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมุสลิมะถ้าคุมฮิญาบแล้วไปตัดผมในที่สาธารณะเนี่ยก็ต้องถอดฮิญาบ
ก็เห็นหมด
อย่างแน่นอน คงไม่ได้นะครับไม่แนะนำครับ
ถ้ามีม่านกั้นเป็นแล้วก็เป็นผู้หญิงต่างศาสนิกตัดให้อย่างนี้ได้ไหม
พอทำเนาแต่ก็ไม่ส่งเสริม ไม่ส่งเสริมฮะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แล้วสลัม
บอกว่ามาลาอิกะฮ์สาปแช่งผู้หญิงหรือมุสลิมะเนี่ยที่ไปถอดเสื้อไปถอดฮิญาบคือเสื้อที่คลุมตัวของตัวเองเนี่ยนอกบ้านของตัวเองโดยที่ไม่มีอนุญาตจากสามี มันก็บ่งว่าการที่จะ ถอดส่วนหนึ่งของฮิญาบของเสื้อผ้าของมุสลิมะนอกบ้านนี่มันไม่บังควรอย่างยิ่ง เหมือนผู้ชายเหมือนกันนะครับเธอไปถอดนอกบ้านนี่มันก็ไม่บังควรเพราะฉะนั้น สระน้ำหาดที่มีการถอดกันอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ฮาราม
ครับ
เช่นเดียวกันการที่จะไปตัดผมในที่สาธารณะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้อง
ให้สามีตัดให้
ใช่พิธีที่จริงเนี่ยเรื่องตัดไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับมันตัดแค่ตัดหัวใจ
ใช่แล้วตัด
นอกจากว่าจะไปเสริมสวยหรือเปล่าอันนี้นะก็ต้องดูอีกทีอันนี้ผมตามเนื้อผ้านะเขาถามว่าเรื่องตัดผมแต่ถ้าเรื่องเสริมสวยนี่ไม่ได้เลยนะครับ
นั่น ไม่ได้เลย
ข้างนอกบ้านนี่ไม่ได้เลย ขอให้เป็นมุสลิมะก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันเส
ต้องถามี่สามี
ยงมาก
ผมตัดนะภรรยายันลูกเลย โกนแหลก <laughs> นะครับนะครับจากนราธิวาสนะครับ ดูอา ที่จะหายป่วยเร็วๆอยากทราบหน่อยใช่
ดุอา
ก็จะไปอ่านให้ผม
มันดุอาที่เราออกจากหัวใจเนี่ยนั่นน่ะดีที่สุดนะครับ
โอเค
ที่จะทำให้เราเนี่ย ถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเร็วที่สุด
ภาษาไทย
แต่มีดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีเนี่ยแต่ยาวหน่อยนะแต่ดุอาง่ายๆเนี่ยคงพี่น้องอาจจะไม่สะดวกที่จะท่องดุอาภาษาอาหรับนะดุอาง่ายๆเนี่ยที่ออกจากหัวใจโอ้อัลลอฮฺขอให้ฉันหายเร็วๆอัลลอฮฺขอให้ฉันหายเร็วจะได้มีโอกาสอิบาดะห์ต่อพระองค์ท่านอะไรแบบนี้
จากใจ
ครับเพราะอันนี้สำนวนแบบนี้มีในดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มีไม่เคยผมเคยได้อ่านหนังสือไม่ทราบว่าอ่านฟาติฮะห์และรูป อันนี้มีไหมว่าหายป่วย
ก็มีคืออ่านกุรอานแล้วก็ลูบของท่านไอชานี่ท่านไอชานี่ก็เคยเอามือท่านนบีนั่นแล้วก็อ่านฟาติฮะห์อายะตุลกุรซีแล้วก็ลูบอันนี้ก็มี
ครับ ครับ อันนี้รักษาคนป่วย
ก็ คนป่วยได้นะครับ
ครับผม
มีสายมั้ย
มีสายสดนะครับมีสายสดเชิญนะครับ สลามอะลัยกุมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
เสียงหล่อทั้งสองคนเลยค่ะ
โอ้
<laughs> อัลฮัมดุลิลลาห์
แล้วทดสอบนะ
เหมื
น่ารักนะคะ
อนคุณป้าแหละครับตอนคุยมือถือนี่ก็เสียงหล่อกว่า
รถทดสอบนะ
จ้าคุณป้าขอดู
ครับ
แล้วเมื่อไหร่
อา คุณป้า
ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่อ่ะเช็คไปผ่าตัดฮะ
ยังครับพอดีมันเรื่องผ่าตัดนี่มันยาวผมกับคุณโตกำลังศึกษาอยู่ เพราะคุณโตมาบอกผมนี่ว่าคุณพ่อเป็นหมอนี่บอกว่านี่ผ่าใหญ่นี่มันจะเชือดคอนี่ผมก็เลยเสียว
ไปใหญ่
เขามีรักษาแบบเลเซอร์ผมกำลังศึกษาอยู่มันจะได้
ไม่ฉัน
จะได้
นั่นหน่อยแผลมันเล็กไปหน่อย
แผลน้อยแผลเล็ก
ไม่ฉันก็ผ่ามาแล้วนะ ผ่ามาแล้วจะคิดว่าผ่าไอ้เนี่ยต่อมไทรอยด์เป็นพิษอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่อันนี้คล้ายๆนะครับใช่คล้ายๆ
ก็ธรรมดาธรรมดาหมอว่าธรรมดาถ้าเผื่อผ่าแล้วก็พยายามจะไม่ให้โดนหลอดลมอะไรเงี้ยหลอด
หลอดเสียง
เสียงอะไรค่ะ แต่ก่อนนี้
แต่นี่ อันนี้ผ่าหลอดเสียงเลยนะคุณป้านะ
นี่พาหลับเสียงเลย
เดี๋ยวค่ะ
อันนี้ในหลอดเสียงเลยซึ่งหมอที่ชำนาญเรื่องนี้ในประเทศไทยนี่มีไม่กี่คน
อืม
อ๋อ
ที่ชำนาญเฉพาะเรื่องนี้ในประเทศไทย
ไม่ทราบโรงพยาบาลอะไรคะ
มีโรงพยาบาลศิริราชมีรามามีหลายโรงพยาบาลนะครับแต่ที่มีหมอเชี่ยวชาญแล้วก็มีเลเซอร์นะในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่2โรงพยาบาลนี่นะครับ
เออดีโรง จ้ะ ค่ะขอให้หายไวนะเช็คนะ
อามีนครับ
จ้าขอบคุณ
คุณโตด้วย
อามีน
มากครับ
ค่ะ
อามีนครับอา
ยะซากัลลอฮุ
ขอรับ
มีนครับ
ค็อยรครับ
คุ้มครองนะจ้าจ้า
ครับผม
ครับครับ
จ้า
สลามอะลัยกุมครับ
เวลาหมดพอดี
เวลา
พักสักครู่
ยังได้ยังพักสักครู่นะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์กลับมาในเบรกสุดท้าย อินชาอัลลอฮ์แป๊บนึงครับ
أميمة يا قومي، هي دار أميمة يا قومي.